ครับสวัสดีครับพบกับลุงพาหลงอีกแล้วครับยามเช้านะครับวันนี้ก็ ลุงพาหลงก็ เห็นธรรมชาติหลังบ้านก็สดใสสวยงามอลังการมากนะครับก็เลยพาทุกคนมาดูนะครับ โอ้โหนะครับ สุดสดใสอลังการมาก นะครับ ก็วันนี้ เป็น ฤกษ์งามยามดีนะครับก็ เราก็ควรที่จะ อะไรอะ พัฒนา บ้านเรือนของตัวเองนะครับนะ ก็ บรรยากาศก็นะครับ เป็น ธรรมชาติมาก และร่มรื่นอลังการนะครับนะข้างล่างก็เป็นคูน้ำนะครับก็ วันๆอยู่เหมือนกันว่าเผื่อจะมีนะครับนะ ก็ทำให้มันสว่างๆนะครับนะ เด็กๆก็มาเป็นกองเชียร์นะครับนะ ทองก้อนกับทองส้มนะครับนะ อืม โอเค แล้วก็ใกล้เวลาแล้ว เดี๋ยวเราก็ มาเริ่มงานกันเลยดีกว่านะครับ ทองส้มทองดำ มาทุกตัวนะครับนะนี่ไปซื้อน้ำมันมานะครับนะเมื่อวานก็ไปซ่อมไอ้ เครื่องตัดหญ้า จะมีทูทีด้วย นะครับ นี่ซ่อมเครื่องตัดหญ้าเมื่อวานนะครับคือว่า เครื่องตัดหญ้าเป็นอะไรอ่ะเขาเรียก คาบูนะครับคาร์บูเรเตอร์ตัวตัวจ่ายน้ำมันนะครับนะมันอะไรเขาเรียก มันรั่วนะครับพอเติมน้ำมันแล้วมันน้ำมันออกเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะครับนะ นี่ก็ แต่ของเราต้องเติม ทู ที เข้าไปนิดนึงนะครับนะ ทู ที ก็เป็น น้ำมันหล่อลื่นนะครับนะ โอ้ เราก็ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่พอประมาณนะครับนะ นี่เลย อ่ะประมาณหนึ่งฝา ครึ่งฝาครับประมาณครึ่งฝา ใส่เยอะไม่ได้ นี่น้ำมันที่เราไปซื้อมาเมื่อกี้นะครับ มันเบนซิน อ่ะสิบบาท โอเคจะลองสตาร์ทดูว่ามันจะติดไหมนะ เพราะว่ามันได้สตาร์ทเป็นอ่า เดือนเดือนแล้วนะ ว่าเครื่องมันพังนะครับ ลองสตาร์ทดู stop อ่าแล้วก็เปิดนะครับ ดีมาก โอเคนะครับเดี๋ยวผมตัดหญ้าก่อนนะครับแล้ว ถ้าเกิดว่าเสร็จนะครับผมจะ ไปถ่ายให้ดูนะครับตอนนี้คือออมแบตไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกัน ไม่ทันเสร็จเลยครับ สายสตาร์ทขาด <laughs> ต้องแกะมาหรือประกอบได้ไหมประกอบเป็นหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ฮ่า เนาะเขาแกะยังไงเนี่ยไม่เคยแกะด้วย ต้องลองดูนะว่าเขาแกะกันยังไง อืมดันมาขาดตอนนี้นะ ตอนที่ว่า ไม่รู้มันจะเด้งออกไหมเนี่ยผมไม่เคยทำนะเนี่ย ยังไม่เคยทำจริง อยู่ใส่หน้ากูเปล่าเนี่ย ขอโทษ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  โอ้ย ใส่ยังไงเนี่ย เขาใส่ยังไงอ่ะ เอ๊ะ แล้วเขาใส่ยังไงเนี่ย เสียบตรงไหนนะ ยุ่งเลยทีนี้ใส่ไม่เป็น เขาเสียบตรงไหนไม่รู้ เห็นรูเห็นรูอยู่นะแต่ ก็ไม่รู้ว่าเขาทำกันยังไง ดึงเขาไม่ออกนะ เขาเสียบทางไหนอ่ะ คือไม่เคยถอดด้วยนะ เสียบอ่ะ อืมเขาใส่ยังไงอ่ะ เราก็ไม่เคยใส่ด้วยนี่ <laughs> ยุ่งแล้วทีนี้ใส่ยังไง โอเค อ่า ครับ ในที่สุด ก็เสร็จเลยครับที่จริงน่าจะเสร็จตั้งแต่ตอนนู้นนะครับนะ คือว่า สายดึงคันสตาร์ทอ่ะขาดนะครับแก้แก้ปัญหาตั้งนานเพราะว่าผมไม่เคยแก้ เรื่องนี้นะครับนะ มันก็เลยทุละทุเลไปหน่อยเป็นเป็นชั่วโมงครับนะกว่า จะเข้าร่องเข้ารอยนะครับนะ นี่ก็ ดีกว่า อ่า เมื่อวันก่อนนะครับนะ ก็ นะโล่งตาขึ้น อ่าเลยไปทางทางนู้นนะเลยไป นี่ก็เที่ยงกว่าแล้วเที่ยงครึ่งแล้วมั้งเนี่ยครับ โอเค เอาเรื่อง ยังติดยังติดดูลุยพงเมื่อกี้นะ โอเคนะครับ วันนี้ก็ภารกิจ เสร็จลุล่วงไปด้วยดีเนื่องจากนะ แม้ว่าจะมีอุปสรรคเล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่หวั่นนะก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงพาหลงด้วยครับวันนี้ลุงพาหลงก็ขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนวันหน้าโอกาสหน้าเราเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ